ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาถึงช่วงสุดท้ายนะคะของแถวที่ยี่สิบหกนะคะ ตรงนี้เป็นดอกสุดท้ายนะคะของแถวที่ยี่สิบหกนะคะ นะคะ แถวที่ยี่สิบหกนะคะ จะได้แบบนี้ พอเรา ทำดอกสุดท้ายเสร็จนะคะ กลีบนี้ หลักนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเชื่อมต่อกับ หลักนี้นะคะ ควักธรรมดาที่หลักนี้เลยนะคะ ตรงนี้คือที่เราควักธรรมดามาที่ควักธรรมดาย้อนหลังกลับมาสามหลักนะคะ เราก็ควักธรรมดาตรงนี้เลยหลักหลักหลักบนสุดเลยที่เราควักธรรมดาไว้ ตรงนี้นะคะ ควักธรรมดามาเลยนะคะ เชื่อมต่อค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเชื่อมต่อแถวที่ยี่สิบหกนะคะ ได้แบบนี้ ต่อไปจะเป็นแถวที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้เสร็จแถวประมาณ เสร็จ แถวที่ยี่สิบหกได้ยี่สิบหกแถวแล้วนะคะ ชายเสื้อเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เริ่มน่ารักแล้วค่ะ ตรงนี้คือช่วงเอวนะคะ ช่วงเอวก็จะ ก็จะเว้าเข้านะคะ แบบนี้ ต่อไปจะเป็นแถวที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ แถวที่ยี่สิบเจ็ดเราจะเริ่มต้นที่ ควักธรรมดาคล้องจากด้านหลังเลยนะคะ หลักที่หนึ่งหลักนี้นะคะ โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ ควักธรรมดาคล้องจากด้านหลังหลักที่ สอง สาม หลักที่สี่นะคะ ข้ามหลักที่สองกับหลักที่สามไปไปคล้องจากด้านหลัง ควักธรรมดาหลักที่สี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ ข้าม ข้ามหลักที่ห้าไปนะคะ ไปคล้องจากด้านหลัง หลักที่หกค่ะ ควักธรรมดานะคะ หลักที่หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หลักนี้นะคะ หลักที่หก คล้องจากด้านหลัง ควักธรรมดาค่ะ ต่อไปค่ะ โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ ข้ามหลักที่เจ็ด หลักที่แปดไปค่ะ ไปควักธรรมดา หลักที่เก้า คล้องจากด้านหลังค่ะ ได้แบบนี้นะคะ แถวที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ได้แบบนี้ ต่อไปค่ะ โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ ควักธรรมดาค่ะ คล้องจากด้านหลังหลักที่หนึ่งหลักนี้นะคะ โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ ข้ามหลักที่สอง หลักที่สามไปนะคะ ไปคล้องจากด้านหลังนะคะ หลักที่สี่ค่ะ ควักธรรมดาค่ะ โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ ข้ามหลักที่ห้าไปคล้องจากด้านหลังนะคะ ควักธรรมดาหลักที่หกค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ โซ่ห้า ข้ามหลักที่ เจ็ดกับหลักที่แปดไปนะคะ ไปควักธรรมดาคล้องจากด้านหลังหลักที่เก้าค่ะ ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ อันนี้คือระหว่างดอกนะคะ แถวที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ได้แบบนี้ เราจะถักแบบนี้วนไปนะคะ จนครบรอบแถวนะคะ แถวที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาต่อแถวที่ยี่สิบแปด ดูตอนจบของแถวที่ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ต่อแถวที่ยี่สิบแปดกันอีกทีนึงนะคะ สำหรับตอนนี้ก็แถวที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ตามนี้เลยนะคะ วนไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาถึงจุดสุดท้ายนะคะ ของแถวที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้คือดอกสุดท้ายนะคะ ดอกสุดท้ายของแถวที่ยี่สิบเจ็ด ได้แบบนี้ อันนี้ดอก ดอกแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะเชื่อมต่อแถวที่ยี่สิบเจ็ดก่อนนะคะ แล้วก็ต่อแถวที่ยี่สิบแปดเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ช่วงนี้เราก็จะโซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ ควักธรรมดาค่ะ ที่ เอ่อ ช่องนี้เลยก็ได้นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ บน บนนี้เลยก็คือ หรือไม่ก็คล้องจากด้านหลังหลักที่หนึ่งเลยนะคะ แต่ว่าเราคล้องจากเราควักธรรมดาจากตรงนี้ดีกว่านะคะ บนนี้ ช่วงระหว่าง ช่วงระหว่างก่อนที่จะหลักที่หนึ่งนะคะ จะมีช่องนี้อยู่ นะคะ เชื่อมต่อแถวที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เสร็จแล้วได้แบบนี้ ต่อไปจะเป็นแถวที่ ยี่สิบแปด นะคะ แถวที่ ยี่สิบแปด เราจะควักธรรมดาค่ะ ที่ช่องถัดไป สองหลักค่ะ ในช่องเดียวกัน เอ่อ ไม่ใช่ สามหลักนะคะ ในช่องเดียวกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ ควักธรรมดา สามหลักค่ะ ในช่องเดียวกัน เสร็จแล้วโซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ โซ่ห้าค่ะ สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ เราจะโซ่ห้านะคะ แล้วก็ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปนะคะ จนครบแถวเลยนะคะ แถวที่ ยี่สิบแปด นะคะ นี่นะคะ เราจะถักแบบนี้วนไปจนครบแถวเลยนะคะ แถวที่ ยี่สิบแปด นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูตอนจบของแถวที่ ยี่สิบแปด แล้วก็ต่อแถวที่ ยี่สิบเก้า กันอีกทีนึงนะคะ สำหรับตอนนี้นะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ วนไปเลยค่ะค่ะ ตอนนี้นะคะ แถวที่ ยี่สิบแปด นะคะ เรามาถึงช่วงสุดท้ายนะคะ ของแถวที่ ยี่สิบแปด นะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้คือช่องสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเราจะจบแถวที่ ยี่สิบแปด แล้วก็ต่อแถวที่ ยี่สิบเก้า กันเลยนะคะ ตรงนี้โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ โซ่ห้านะคะ ควักธรรมดาที่ช่องนี้นะคะ ช่องที่ที่เราควักธรรมดาแถวที่แถวแถวตอนเริ่มต้นนะคะ ของแถวที่ ยี่สิบแปด นะคะ หนึ่ง สอง สาม เราจะควักธรรมดาที่ช่องที่สามนะคะ ตรงนี้นะคะ เชื่อมต่อแถวที่ ยี่สิบแปด ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นแถวที่ ยี่สิบเก้า นะคะ แถวที่ ยี่สิบเก้า เริ่มต้นที่ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปช่องนี้ค่ะ สามหลักค่ะในช่องเดียวกัน หนึ่ง สอง สาม สามหลักนะคะ ในช่องเดียวกัน ต่อไปค่ะ โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ แถวที่ยี่สิบเก้านะคะ เราก็จะโซ่ห้านะคะ แล้วก็ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปนะคะ แบบนี้ จนครบรอบแถวเลยนะคะ แถวที่ยี่สิบเก้านะคะ สอง สาม สี่ ห้าค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ เราจะโซ่ห้าแบบนี้ไปจนครบแถวเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนจบของแถวที่ยี่สิบเก้า แล้วก็ต่อแถวที่สามสิบกันอีกทีนึงนะคะ สำหรับตอนนี้ก็โซ่ห้าควักธรรมดาที่ช่องถัดไปนะคะ วนไปเลยนะคะ ตามนี้เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาถึงช่วงสุดท้ายนะคะ ของแถวที่ยี่สิบเก้านะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะจบแถวที่ยี่สิบเก้าด้วยโซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ ควักธรรมดาที่หลักที่สาม ตอนเริ่มต้นนะคะ ตอนเริ่มต้นแถวที่ยี่สิบเก้านะคะ เราควักธรรมดาตรงนี้ไว้สามหลัก เราก็จะควักธรรมดาที่หลักที่สามหลักนี้นะคะ ก็คือโคนของ เอ่อ ก่อนที่เราจะขึ้นโซ่ห่วงนี้นะคะ ช่องนี้นะคะ ควักตรงนี้เลยนะคะ เชื่อมต่อแถวที่ยี่สิบเก้าค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เชื่อมต่อแถวที่ยี่สิบเก้านะคะ ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปเป็นแถวที่สามสิบนะคะ แถวที่สามสิบ เราจะเริ่มต้นที่ควักธรรมดาค่ะ ที่ช่องถัดไป ทั้งหมดสามหลักค่ะ ในช่องเดียวกัน สองค่ะ สามค่ะ โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ พอหนึ่งคอค่ะ ที่ช่องถัดไปช่องนี้ ทั้งหมดเจ็ดหลักในช่องเดียวกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดหลักนะคะ ในช่องเดียวกันค่ะ ต่อไปโซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ได้แบบนี้นะคะ แถวที่สามสิบนะคะ ได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ พอหนึ่งคอที่ช่องถัดไปช่องนี้ ช่องเดียวกันนะคะ ทั้งหมดเจ็ดหลักค่ะ หนึ่งค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดหลักนะคะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ถัดจากนี้นะคะ เราก็จะโซ่ห้านะคะ แล้วก็ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปนะคะ ทั้งหมดสองช่องนะคะ แล้วก็ต่อด้วยพอหนึ่งคอเจ็ดหลักในช่องเดียวกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ขั้นด้วยโซ่ห้าควักธรรมดาที่ช่องถัดไปทั้งหมดสองช่องแบบนี้นะคะ วนไปนะคะ จนครบแถวนะคะ แถวที่สามสิบนะคะ จนมาถึงตรงนี้นะคะ หลักสุดท้ายตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนจบของแถวที่สามสิบ แล้วก็ต่อแถวที่สามสิบเอ็ดกันอีกทีนึงค่ะ สำหรับแถวที่สามสิบนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ วนไปเลยค่ะ